โครงการอบรมการเป็นเจ้าบ้านที่ดี Smile Host ถือเป็นกิจกรรมภายใต้โครงการห้องรับแขกไทยห้องรับแขกโลก ดังนั้นเพื่อพัฒนาความรู้และทักษะการต้อนรับนักท่องเที่ยว แก่บุคลากรในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จับมือกับพันธมิตรด้านการท่องเที่ยว 10 หน่วยงาน จัดอบรมการเป็นเจ้าบ้านที่ดี Smile Host รุ่นแรกจำนวนกว่า 420 คน เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
เราตระหนักถึงตรงนี้ก็เลยว่าจะต้องมีการอบรมให้ความรู้ความสำคัญของการเป็นเจ้าบ้านที่ดีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีบริการที่ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเรื่องของการให้บริการนะคะเทคนิคในเรื่องของภาษาอังกฤษถ้าเผื่อมีปัญหาเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวหงุดหงิดที่บ่นรำคาญเนี่ยจะมีการแก้ปัญหายังไงเพราะฉะนั้นสิ่งที่คาดหวังว่าจะได้ก็คือว่าการบริการที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะประทับใจกลับไปเพราะเราถือว่าเป็นห้องรับแขกของประเทศเรานะคะ
ไทยก็ไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกัน